มันไม่สมควร มันไม่สมควรที่จะต้องเสียเงินรับ ประชาชนไม่ควรจะต้องเสียเงินให้กับ ไอ้บ้าบ้าเฮงซวยไอ้คนออกกฎอย่างนี้ไม่ถูก เรามีหน้าที่ตรวจก็ต้องตรวจเขาให้ตรวจเราก็ตรวจ เราถ้าเกิดเราติดเชื้อคุณก็เอาเราไปกักตัว แต่ถ้าเขาไม่มีเชื้อคุณต้องให้เขาเข้า ไม่ใช่มาเก็บเงินเขาอย่างนี้ มันยากจนกันมากหรือยังไงวะรัฐบาลอ่ะฮะอันนี้เป็นของบริษัทหรือเป็นของรัฐเนี่ยฮะ
บริษัท
พวกคุณเป็นบริษัทหรือเป็นของรัฐ
ขออนุญาตนะครับ
บริษัท Professional Professional Laboratory
เป็นบริษัท บริษัทที่มารับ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 กลับ
ครับพี่อย่าอย่าคุยกับผมครับ ไม่ต้องไปบริษัท
อ่าอ่าคุยคุยกับคุณเนี่ยหมายมันหมายความว่ายังไงที่จะต้องเก็บ
ก็นโยบายของทางจังหวัดให้ตรวจก่อนเข้าจังหวัดใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
ครับ
เราไม่ว่าการเป็นนโยบายของทางจังหวัดให้ตรวจ
ครับครับ ครับ
แต่ตรวจแล้วทำไมต้องเสียเงิน
ครับผมก็ไม่ได้ทำฟรีนะพี่ผมก็มีค่าใช้จ่ายครับ ก่อนหน้านี้ลงเอ่อเอ่อภาครัฐเขาก็ subsidize
รัฐน่ะมันควรจะต้องเป็นคนแบกภาระตรงนี้ ไม่ใช่ให้ประชาชนมาแบก
ครับ แล้วคือ
มันไม่ควร
พี่ก็ต้องไปร้องเรียนกับทางผู้ว่าไหมครับ
ผมต้องร้องเรียนแล้วผมก็จะบอกคนทุกคนที่นั่งอยู่ในนี้ว่า ถ้าตรวจก็ตรวจ ก็ไม่เป็นไรผลออกมายังไงก็แต่ว่าไม่ต้องจ่าย ผมไม่ยอมจ่าย
ถ้างั้นก็ไม่เป็นไรครับ ก็ยกเลิกตรวจเลยก็ได้ครับเดี๋ยวผมได้เรียนทางจังหวัด
คุณไม่เรียกคนมีรับผิดความรับผิดชอบมาเลยว่า ผมยอมที่จะตรวจ แต่ผมไม่ยอมจ่ายเงิน เอาไงก็เอากัน
ก็ก็ไม่เป็นไรครับงั้นก็ขออนุญาตหยุดตรวจเลยแล้วกันนะครับคือทุกท่าน
คุณจะไปหยุดตรวจทำไมก็หน้าที่คุณคุณก็ทำไป แต่ผมจะไม่จ่ายเงิน
อ่ะแล้วผมเอาเงินจากใครอ่ะ
คุณไปเอาเงินกับรัฐบาล
ก็รัฐบาลเขาไม่ได้จ่าย
แล้วถ้าพี่ไม่ตรวจ
ไม่
ให้
ผมต้องเข้าบ้านได้ยังไงอ่ะ
ได้คุณไม่คุณคุณต้องไปเอาเงินกับคุณต้องไปเอาเงินกับผู้ว่า
ถ้างั้นก็ทางทางพี่ๆก็ไปคุยกับทางผู้ว่าได้ไหมครับ เพราะว่าอันนี้
ไม่ได้ครับเพราะผมมาตรงนี้ให้ตรวจตรวจผมจะเข้าบ้าน
ผมจะต้องเข้าไปทำธุระ
ผมจะเข้าบ้านเข้าภูเก็ต
แล้วผมจะไปยังไง
อืม ก็นโยบายเป็นอย่างนี้จะให้ผมทำยังไง
ลูกพี่เป็นเอกชนหรือหลวงครับ
ก็นโยบายของคุณก็นโยบายของคุณ
เป็นเอกชนครับ
ก็คุณก็จะไปเรียกไปเรียกเจ้าหน้าที่มาใครที่รับผิดชอบอย่างนี้
คน คนที่ใหญ่กว่าคุณอ่ะ มีไหมคนที่ใหญ่กว่าคุณอ่ะ เรียกมาคุยเลย
เออผมเป็นเอกชนฮะถ้า
คุณเป็นเอกชนใช่คุณทำหน้าที่ของคุณเขาจ้างคุณมา
ไม่งั้น
คุณต้องมาเก็บตังค์
ครับ
แต่ผมเป็นประชาชนผมมีสิทธิ์
ครับ
ที่จะไม่จ่าย
ก็
ผมไม่ยอมจ่ายเคสแบบนี้ผมไม่ยอมจ่าย
ครับ ก็
ผมบอกเลยว่ามันเป็นการเอาเปรียบกันมากเกินไป ประชาชนที่เขามาเนี่ยเขามาทำธุระบางคนเขาก็เป็นชาวไร่ชาวสวนเขาต้องการเข้าไปทำธุระแต่มาเก็บเงินเขาอย่างนี้มันไม่ถูก
ได้ครับ วันหนึ่งพวกผมทำงานกันวันสามร้อยเองพี่
มันมันมันไม่ถูกหลัก มันไม่ถูกหลักในการที่รัฐบาลจะมาเรียกเก็บกับคนที่จะต้องเข้าจังหวัด
ถูกต้องถูกต้อง
อย่างนี้ไม่ถูก รัฐมันควรจะเป็นหน้าที่ของรัฐบาล เป็นหน้าที่ของหน่วยงานของรัฐ ที่จะต้องมาบริการประชาชน
ถูก
คุณจะตรวจก็ไม่เป็นไรเขาก็ยินยอมให้คุณตรวจ แต่ตรวจเสร็จแล้วเนี่ยคุณจะมาบอกคุณเป็นบริษัทเอกชนจะมาเก็บกับประชาชนคนละ 450 บาท อันนี้ไม่ถูก ไม่ถูกเลย จริงไหมครับสารวัตร
รองผู้การครับ
จริงไหมครับผู้การ มันควรจะเป็นหน้าที่ของรัฐบาล ไม่ใช่ว่า รัฐบังคับให้ตรวจถูกต้อง ใครจะเข้าจังหวัดถูกต้องเอามาตรวจ แต่ไม่ควรมาเก็บเงินเขานโยบายอย่างนี้ใช้ไม่ได้